สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอาหารมาส่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฉันสั่งไปทั้งชั่วโมงแล้วนะเพิ่งจะมา ฉันต้มมาม่ากินเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าขอโทษด้วยค่ะ
นี่ถ้าผมรอ คงได้กินมื้อเย็นพอดีอ่ะ
เลิกบ่นได้แล้วคุณจะยกเลิกก็ยกเลิกเองเลย
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ฉันไม่เอาแล้ว
คุณลูกค้าคะ
แม่คะ
เรากลับบ้านกันนะคะ อ๋อให้ฉันช่วยเอาขยะไปทิ้งไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก เอางี้นะ ออเดอร์เมื่อสักครู่เนี้ย ฉันไม่ยกเลิกละ ปล่อยให้ฉันเถอะค่ะ
แล้วก็ทำไมไม่ยกเลิกล่ะ
ก็กินมื้ออื่นไงล่ะ
ผมจะเอาท้องที่ไหนมากินอีกอ่ะ ซดน้ำมาม่าไปเยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะ ให้ผมกินอีกก็ได้นะ รู้สึกหิวกำลังหิวพอดีเลย ผมขอไม่ยกเลิกออเดอร์คุณนะ
ต้องขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้า ออเดอร์นี้ถูกยกเลิกแล้วค่ะคุณลูกค้าต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันกับลูกยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย เอ่อถ้าคุณลูกค้าหิวคุณลูกค้ากดสั่งออเดอร์ใหม่ได้เลยนะคะ
แต่ผม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แม่ขา ทำไมคุณแม่ไม่เอาอาหารให้คุณลุงกับคุณป้าล่ะคะ
ก็คุณลุงกับคุณป้าเขาเป็นคนดีไงคะลูก เขาเห็นว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กินข้าว เขาก็เลยเอาอาหารนี้ให้เราไงคะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความผิดของเรานะคะที่เรามาส่งให้คุณลุงกับคุณป้าเขาช้า เราจะเอาความดีของคนอื่นมาทดแทนความผิดของเราไม่ได้นะคะ
ค่ะ กันดีกว่า